ไปไปไปไเข้าเข้าเข้าเ้พื่อนเข้าเลยเข้าเลยนี่มันอะไรกันที่็ออาบฝาขึ้นมาดันขึ้นมาหอยดันขึ้นมาอะไรก่อนทำที่อะไรได้ก่อนพวกมึงอ่ะตะวะทิ่หายง่อยเหี้ยกระจกอิตาปากดีเหี้ยเล่นกระจกมากตาย ทำชุดมาทาเข้าหลังเป้นกระจอกชิบหายกเล่นไป่งไม่มีีมือเลยกระจอกชิบหายเยียกูเล่นกับบอดัเนี่ยอไปกะร็ะหนออยอะไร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 อะไออะไอะไอะไรออะอะไรอะไรอะอะไรอะไรอะไยอะไอะไรอนอะไอะไรอะไระ มึงใช้ของเฮี้ยอะไรกันวะมึงตายไวขนาดเนี้ยไอ้หน่มหลังตัยมุมตาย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 กระโดให้มันเป็นกลมมึงโู้ไหมเราตีด้มันกระจายนะมันกระจายมึงยังติดเล็บอยู่นะจงเห็ิซิ่งไปวิ่งมาอีก